สวัสดีค่ะวันนี้เพื่อนๆแม่น้องฟีนจะพาไปทานอาหารกันที่ฮันโนเวอร์นะคะ เราก็เดินไป
Schief.
ค่ะมาดู
Aber nicht, was ich meinte.
เราจะสั่งอะไรกันเนาะ
Dass er getönt ist.
ค่ะ
Nein. Auch nicht.
อันนี้เป็นร้านอาหารอินเดียนะคะ
Corona-bedingt
ดูเมนูราคาก็พอกินได้
Die schöne Titanbrille.
10 15 7 ก็มี
Was? Die schöne Titanbrille.
6 ยูโรก็มีนะคะ บรรยากาศในร้านก็น่า นั่งนะ คะช่วง
Will ich jetzt
นี้เป็นช่วงโควิดก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
3 Wochen gedauert.
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆ บรรยากาศร้านเล็กๆกระทัดรัดอาหารก็ พอใช้ได้เลยนะคะ อาหารอร่อยอยู่ค่ะ
Das können Sie nicht mehr reparieren, hat er gesagt. Das ging nicht
แม่น้องฟีนถ้าไปฮันโนเวอร์ก็จะมาชอบ ถ้าจะทานอาหารอินเดียก็ จะ
So habe ich mir das vorgestellt.
ทานร้านนี้นะคะ
Ob das geht.
ถ้าไปเบอร์ลินก็จะอีกร้านหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเมืองฮันโนเวอร์ขับรถจากเมืองที่อยู่ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ บรรยากาศในร้านกระทัดรัดตกแต่งสไตล์อินเดียนะคะ คนจะไม่ค่อยพลุกพล่าน เพราะว่า ช่วงนี้โควิดเนาะ แต่ว่าร้านค้าในฮันโนเวอร์อะไรก็เปิดได้ตามปกตินะคะ แต่ถ้าเรามาพักเป็นโรงแรมก็ต้องมีใบตรวจโคโรนาด้วย หรือว่าเราฉีดวัคซีนครบแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีแอปยืนยันว่าเรา ฉีดโคโรนาแล้วเนาะ แต่โซนยุโรปนี่เขาก็ให้ไปเที่ยว ได้เลยนะคะ ไม่มีกักตัวขอให้มีเรา มีการฉีดวัคซีนเสร็จเราก็บินได้ นั่งไปก็บรรยากาศข้างนอกเราก็มองที่หน้าต่างนะคะ ว่าบรรยากาศข้างนอกเรามาเริ่มสั่งอาหารกันเลยนะคะ แม่น้องฟีนก็จะสั่ง ปลาราดพริกแกง แล้วแฟนก็จะสั่งเป็นอาหารอินเดีย
Genau darauf
ไปแล้วก็มองวิวไปรออาหารเนาะค่ะ รออาหารที่จะมาเนาะค่ะ
Die Chinesen
เมืองฮันโนเวอร์ก็
Also hier in Hannover wäre mir
ขนาดนั่งรอ อาหารก็มีคุยกันบ้างกับเพื่อนไปเนาะค่ะ ก็ action ถ่ายรูปดูมั่งอะไรประมาณนี้นะคะ รออาหารเดี๋ยวสักพักอาหารก็จะมาแล้วนะคะ
Hier ist echt.
In diesem, und da ist man wohl
สักพัก อาหารก็จะมา ก็มองบรรยากาศเรื่อยๆไปเนาะ
relativ günstig geblieben, weil da ist auch
ค่ะ
und alles. Aber das verdoppelt sich wieder was weiß ich, 20, 30.000 Mehrwert.
บรรยากาศในร้านก็ตกแต่งมีพระพุทธรูปของอินเดียตามท
Dass dann Bruder diese Nebenkosten, die er jetzt hat,
ี่ ศาสนาอินเดียเขานับถือกัน เขาก็จะเอามาตกแต่งร้านของเขาเนาะค่ะ แล้วแต่สไตล์เราสไตล์
zusätzlich bezahlen Aber er sagt auch, das ist
ไทยเราก็ คนไทยเขาสไตล์อินเดียเขาก็ตกแต่ง
mit dem Herzen
โซนอินเดีย
tatsächlich, das liegt relativ weit dann zur Straßenanlage.
ของเขาแต่ร้านเขาก็สะอาดกระทัดรัดอยู่นะคะ
Ich glaube auch, dass
ร้านเขาสะอาดถ้าไม่ติดโคโรนาก็คนเข้าตรึมเหมือนกันนะคะ อาหารมาแล้วค่ะ เขาจะมีข้าวให้โถหนึ่งนะคะ 3 คนแล้วก็
Ich komme gleich. Guten Appetit.
Jawohl.
ขอเติมข้าวได้
Guck mal, so schnell hier.
อาหารมันก็จะจัดเป็นชุด อันนี้ชุดละ
Schnell und gut.
12 ออโรนะคะ เขามีแป้งขนมปังน่านหรือว่า
Ah, nee,
แล้วก็ มี
da krieg ich nicht was.
กับข้าวเป็น ถ้วยๆให้เหมือนข้าวราดแกงอะไรแต่เป็นถ้วยอ่ะ
Passieren, das ist ja gar nicht passiert.
มี
Fini.
ต้มถั่วเคอรี่ของอินเดียมีให้ 4-5 ถ้วย แล้วก็ข้าวกันเนาะค่ะ เดี๋ยวสักพักอาหารแม่น้องฟีนจะเป็นปลา
Hallo.
แล้วก็มีโยเกิร์ตเสิร์ฟ ให้ฟรีนะคะ
Da wollen wir mal gucken.
โยเกิร์ตนะคะ โอ๊ยแม่น้องฟีนก็พูดไม่ชัด โยเกิร์ตนะคะ
Gibt es denn Inder in Magdeburg? Das hätte ich jetzt gesagt, hätte ich
แล้วนี่ อาหารแม่น้องฟีนมาแล้วนะคะ
als 100% Angesehen.
เป็นปลาเคอรี่นะ
Mhm. Und warst auch mal da?
คะ
Und wie schätzt du die
ปลา เคอรี่นะคะ แม่น้อง
Qualität
Mittelmäßig.
ฟีนก็จะทาน อันนี้ของแฟนก็จะเป็น
Da ist nur mittelmäßig.
มันจะเป็นถ้วยๆมาให้ มีแม่น้องฟีนก็เรียกไม่ถูกว่ามีอะไรมั่ง
Naja, wenn man so
มันเป็น
Referenzrestaurants hat, dann ist es natürlich auch misst man die
แกงมัสเหมือนคล้ายๆ
Das ist
natürlich auch.
มัส มั่น
besonders schwer, ja.
ในของแม่น้องฟีนจะเป็นเคอรี่นะคะ เดี๋ยวแม่น้องฟีนก็ จะทานนะคะ
Leider schon kalt.
เคอรี่ปลา แต่ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ แล้วแต่เราจะสั่งเผ็ดไม่
Also das hier schmeckt
เผ็ดนะคะ
richtig noch heiß ist. Ich weiß ja auch, dass erstmal
อาหารอินเดียก็สามารถทำให้เผ็ดได้
schmeckt lecker.
แต่ส่วนมากเขาจะอยู่ที่เมืองฝรั่งเขาจะทำ
Essen.
สไตล์ฝรั่ง นอกจากคนจะสั่งให้เผ็ดเขาถึงทาน
Ja.
แม่น้องฟีนก็ตักข้าวก่อนเลยนะคะ
Mm.
แม่น้องฟีนก็ตักข้าวเตรียมทานอาหารเลยนะคะ
So, nun haben sie ja Spanien doch wieder zum
Tja.
Hochrisiko-
เดี๋ยวเราจะทานนะคะ
oder Risikogebiet gemacht. Aber es hat ja wohl auch keine Auswirkungen. Aber zumindest werden sie vielleicht die Maske
เรา ว่าทานเสร็จเราก็จะไปเดินเล่นสัก
dann doch nicht abschaffen.
หน่อยเนาะ
Ja, das wäre für mich mal sehr,
Bislang war es ja, was in der Öffentlichkeit, wenn da anderthalb Meter Abstand waren, kam es keiner raus.
ค่ะ แม่น้องฟีนมาที่ไรแม่น้องฟีนก็จะกิน ปลา
Wo war das?
Habe ich gestern gelesen.
เคอรี่นะคะจะไม่เผ็ด
Mhm. Das hatten sie jetzt geändert, also zu
จะเผ็ดพอประมาณนะคะ
der günstigeren Regelung,
แต่ วันนี้
wo man das aber in Außenbereichen komplett schön erlaubt.
รู้สึกว่า
Und auch
เหมือนจะไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะ
Paketshilfe für dich und so. Also das
Naja, so viel haben wir dann nicht.
ค่ะ เคอรี่ล้วนๆเหมือนใส่
30 Grad.
27 maximal bislang.
กะทิ นิดนึงนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ
Aber im Schatten.
Also ich bin ja mit auch mal da gewesen, ich weiß es auch jetzt nicht.
แม่ น้องฟีจะ ทานแล้วนะคะ
Die
ตักเคอรี่เลยนะคะ ปลาค่ะป
Paracelsius-Säule, Korridor 4, da stand schon 40 drauf.
ลานี้เขาจะทอด ก่อนนะคะเขาจะทอด
Kein Wunder, wo die Sonne voll drauf prallte.
เป็นเหมือนชุบแป้งทอดแล้ว เอามาทำเคอรี่นะคะ
Schatten hast du in den Ländern ja kaum. Deshalb ist die Wettervorhersage quasi nie wirklich gültig, weil man das hochrechnen muss auf Sonne.
ปลาที่แม่น้องฟีนสั่ง มานี่ค่ะ ก็โอเคนะคะ มันก็มีข้าวด้วยอ่ะ เหมือนไทยๆนะคะ เพราะอาหารไทยเราก็ทำกินเองประจำอยู่แล้ว เนาะค่ะ
Da bist du ein paar zerquetschte.
โอ้โห แม่น้องฟีนก็กินไปก็ครึ่งจาน
Oslo. Oslo.
แล้วค่ะ
Du bist vollkommen geografisch falsch unterwegs,
เดี๋ยวก็กะว่าจะเติม ข้าวอีกนะ
denn wenn ich sage, ich warte darauf, dass die öffnen, müssen das ja schon damit sein, was mich im Prinzip interessiert.
คะ ก็ให้เยอะ มากนะถ้วยหนึ่งใหญ่มากเลยนะคะ
Die anderen sind mir irrelevant, ob die da öffnen.
แล้วนั่นก็จะ เป็น 4 อย่างนะคะเขาก็จะ
Israel käme für mich auch nicht in Frage. Macht denn dann
แบ่ง ไปนะคะ
da für einen Film hier?
Tja.
ว่าจะใส่อะไรมาให้เรา
Total.
เราจะมีให้เลือกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปช้อปปิ้งในห้างกันสักหน่อยนะคะ ทานอาหารกันเสร็จแล้วเราก็เดินไปช้อปปิ้งกันในห้าง เดินในห้างกัน ในห้างก็ต้องใส่แมสผู้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ข้างนอกนะผู้คนจะเยอะนะคะ เนี่ยเราก็เข้าห้างกันเนาะ ไปดูเสื้อผ้าดูอะไรเดินว่าอยากได้อะไรเราก็ไปดู ไปช็อปกันค่ะ เดินห้าง แต่บ้านเราก็คือไปตากแอร์แต่ที่ ไม่ต้องการแอร์นะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวอยู่แล้ว เราก็เดินชมนอก มันมีหลายห้างนะฮันโนเวอร์ ออกจากห้างนี้ก็เข้าห้างนู้นนะคะ เดินเรื่อยๆ ดูโซนเสื้อผ้าแฟนมาดู กางเกงในของผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย หรือกางเกงนอน ก็ตัวหนึ่งก็ 19 ยูโร 99 ก็คูณไปว่า บางตัวก็ 12 คูณเงินไทยไป ตอนนี้เงินเรทขึ้นเท่าไหร่ 38 หรือเท่าไหร่เนาะ ค่ะ ของยี่ห้อผู้ชายชอบยี่ห้อนี้บอสนะคะ นะ แล้วก็คนไม่ค่อยเดินพลุกพล่าน แต่ข้างนอกก็